มันก็บ่โดยตรง มันบ่โดยตรงคือจั่งคือจั่งผมเนี่ย ผมก็ผมก็ติดตามมันตั้งแต่อาจารย์แม็กกี้พุ่นล่ะเนาะ
เออ
เวลาเวลาเฮาเฮาอั่นเบิ่งเนาะเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยบาดนี้พอมามันสิมาเปลี่ยนพลิกผันตอนอุ๋งอิ๋งมาอยู่
แม่น
ผู้เฒ่าพอเขาเจ้ามาอยู่ปั๊บก็เลยกลายเป็นว่านางเนี่ยดึงทุกคนขึ้น ดึงทุกคนขึ้นบัดนี้ถ้าสมมุติว่าผู้ใดถ้าเว้าอีหลีเนาะเขาเขาอดีตเขาเจ้าเว้าเขาเจ้าก็เบิ่งในโซเชียลนี่ล่ะ
เออ
คนใดที่คิดบ่ดีเนี่ย
เป็นเอง
เป็นเองก็เห็นเห็นอยู่ล่ะ
แม่นพ่อ
เออเฒ่ายาย
บางเที่ยมันก็
เออ คุณ
หลายหลายๆอย่างคือว่านั่นล่ะ
เออ แม้แต่อยู่เรือนแกเอง
แม่น
เขาเจ้าก็ถามผมนี่อันป้าวันบ่าวทนไปหยังโอ้ยว่าสิไปว่าจักก็ได้ข้อยบ่ได้อยู่นำเขาเจ้าเลยว่า
<laughs> อันนั้นเพิ่นอยู่นอก
เออ
เออเพิ่นเขาเพิ่นเรา
กันนอก
แม่น
ก็บ่รู้นำเพิ่นดอก
กัน
เขาบ่รู้แต่ว่า
คนทางนอกเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าเขาวิเคราะห์ เขาก็วิเคราะห์ เขาก็เขาก็วิเคราะห์ว่าเหตุเกิดเพราะเงิน
แม่น
อันนี้คือ ผมว่า ผมว่า เอฟ ซี ที่เว้านี่
อย่าไปคิดอิหยังหลาย คนเราอะคันคือง่ายง่ายว่าจั่ง จั่ง จั่งซุมเราอยู่นี่อย่าไปคิดว่า เออ เขาได้เท่านั้นข้อยต้องได้เท่านี้อย่าไปคิดคัน
เออเออเออ
คันคิดตัวนี้ปั๊บ
คันคันเอาโตไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นนี่บ่ได้
เรียบร้อยครับ
แม่น
อยู่บ่ได้
นั่นแหละผมก็เลยว่า
คนสวยมาแล้วคนสวย
คัน คันสิคิดง่ายง่ายนั่นคือในทีมงานนี่คือว่านั่นล่ะ ผมบ่เคยมีเงิน บ่เคยมีอีหลีเดะ มันคิดอยากได้หยังมันก็มีแต่คิดซื่อซื่อแหม
มันเป็นเป็นมืดๆไปติ
มันมันเป็นความฝัน
เออ มันมืด
มันฝันว่าวันไหน
<laughs>
เรา เรา เราจะมีเงิน คำว่ามีเงินบ่ บ่ บ่ บ่ได้ฝันถูกเลขถูกเบอร์ดอกบ่
บ่ได้ว่าสิได้หลายติ
บ่ได้ว่าถูกเลขถูกเบอร์ ค้าขายก็เคยค้าขายครับ มันก็ได้ส่ำ ส่ำค้าขายแหม
บ่ได้ประคองชีวิตไป
บ่ได้ประคองชีวิต ได้มาแล้วมันก็หมดไปแต่มันไม่มีแต่ว่าพอนางเข้ามาปุ๊บเนี่ยมัน
ไปแม่ไปปูสาดมันสิบ่มีหม้องนั่ง
มันบ่รู้ล่ะมันมี
มันมี มัน มันเป็นไปเองของมัน
มันยิ่งกว่าถูกเลข
ครับ
คือผมถามแม่หน่อยนั่นว่า แต่ก่อนมาอยู่นำกันใหม่ใหม่เลาก็ว่าแม่หน่อยเคยไปดูดวงว่าบ่ได้ถูกเลข แต่มันยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่เลาว่า
ยิ่งก็ถึกแล้ววันที่หนึ่ง
ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วว่า
เขาเมื่อวานเขาก็ถามผมอีกเด้หมอนอิงเนี่ยได้เงินจากไสเขาถาม
อืม
เจ้าบ่เห็นบ่หมอนอิงจกกระเป๋ามาปั๊บอยู่นั่น
เออ
มื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง
ได้จักบาทว่าติ
หมอนอิงสิได้มื้อละจักบาท
เออ
อุ๋งอิงได้มื้อหนึ่งสองสามหมื่นเนี่ย
เออ
อุ๋งอิงนี่
มันยิ่งก็ต้องได้อันนั้น
มันก็สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังบ่ได้ว่าซั่นดอก
<laughs> บ่ได้ไล่เปอร์เซ็นต์ อยู่นำกันคือบ่ได้ไล่เปอร์เซ็นต์เออ
บ่ผมผมเปรียบเทียบซื่อๆหมายถึงว่าเอ่อเขาเจ้าให้แหมเขาเจ้าให้หมอนอิงนำ
ครับบ่ได้ไล่บ่ได้ไล่เปอร์เซ็นต์ก็คือ
อา
เอาคิดกันง่ายง่ายบ่ต้องคิดอิหยังหลาย ออกหน้าเวทียังไงเราก็ต้องได้ละร้อยสองร้อย
ครับ
แม่นบ่
แม่น
ร้อยสองร้อยเดือนหนึ่งเท่าไหร่เอาสมมติว่าได้วันละสามร้อยเดือนหนึ่งก็เก้าพันหมดเลยครับ
นั่นแหละก็บ่ได้จกกระเป๋าเจ้าของกิน
บ่บ่ได้จกหยังเลยบัดนี้ผู้ใดมาหาก็เด้อพี่หมอนอิง
บ่ได้เฮ็ดหยัง อืมนั่นน่ะ
แนวกินนี่เด้อพ่อยุทธแนวกินเราก็ไม่ได้ซื้อ
ครับ
เก็บเป็นเก็บไปเก็บแม่เจ้า
<laughs>
แม่นบ่เราก็อย่าไปเปรียบเทียบว่าทำไมฉันไม่ได้เหมือนอุ๋งอิ๋งจะไปคิดตอนนั้นเด็กน้อยซุ่มอยู่น้ำก็ได้
คันเจ้า คันคันคันสิได้คือกันเบิดมันมันเป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้
เพราะฉะนั้นมันสิบ่มีพระเอกนางเอกเนาะ
บ่เลยเนาะ
บ่มีแล้วพ่อ
ผมออกไปหน้าห้านหน้าเวทีนี่
ก็บ่มีพระเอกนางเอกบ่มีคอนวอยบ่มี
เออ
ผมบ่เคยอย่างไรเนี่ยลูกสาวเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินเอาเราก็ยืนดูเพื่อที่จะ
แผนกนั่นแผนกนี่แล้วพ่อ
safety นะบัดนี้ผมก็มีผลพอได้ก็คือเอามือหนึ่งผมได้ร้อยเราไม่คิดอะไรมากเดือนหนึ่งผมได้สามพันละแหม
เออเขาเจ้าเขาเจ้าป้อนให้ก็พอได้
ก็มีแต่
แม่น
ค่าน้ำชากาแฟไป
ก็มีแต่เฮายืนยืน
ก็สามพัน
เฮามีแต่เฮายืนยิ้มว่าสะอ่อนวาสนานางสะ
อ่อนวาสนานะ
ผม
วาสนาเพิ่นโอ
ผมก็ว่าอยู่เดะ
้
ผมว่าอยู่เดะมันบ่มีผู้ใดเดะบ่ยศสิว่ามาอยู่สามปีมาอยู่วงหมอลำสามปีเนาะ
เออ
เรือนก็ได้รถก็ได้
แม่น
แม่นบ่ซั้น
แล้วมันมันมีความแปลกบ่
ได้ทุกอย่างพ่อได้หมดทุกอย่างแล้วเด้
มันมีความแปลกบ่ จังเฮาเนี่ยสมมุติว่าซื้อรถสักคันหนึ่งเราก็มันเป็นความฝันของทุกคนเนาะซื้อรถสักคันหนึ่งบัดที่นี่เดือนนี้เฮาสิได้รถไสเนาะได้เงินใส่ส่งงวดรถเนาะแต่ต่างกับอุ๋งอิ๋งเด้
ครับ ต่างกันหลาย
ต่างหยังว่าติเพราะอุ๋งอิ๋งว่าซื้อรถไปแม่เฮาซอยลูกให้มันวิดนี่แหมแม่นบ่เคยมีที่คนเฮ็ดบ้าน
นั่นแหละ <laughs>
สร้างบ้านราคาสองล้านสามล้านไผก็เห็นมีแต่สมน้ำหน้าต่อคนอื่น
แม่น
แม่นบ่ผู้ใดบอกมันสร้าง
นั่นแหล้ว
แม่นบ่ยามใดแล้วมันสิวิดนี่แต่นี่แปลกตรงที่อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพิ่นว่า
ช่วยกันช่วย
ฟ้าวแต่แม่เฮา
ไปซอย
กันเฮ็ดเรือน
ไป
ลูก
ช่วย
ซอยลูกให้นางให้ลูกวิดหนี้พะนะตั้งเงินบ่บัดนี้
ให้ลูกวิทย์หนี้วิทย์สิน
เออ
เหนียว
มันน่ะนี่แหละความแตกต่างกันเนาะ
เออมันแตกต่างกันเห็นเนี่ยบ่
ไอ้โสกันเนาะเมื่อวานนี่ก็โสโส
ทั้งๆที่เพิ่นกับกับบ่มีคือกันแล้วว่าติ
เพิ่นก็บ่มีคือกันแต่ว่าข่อยก็ซอยยี่สิบบาท
เออ
มัน
สามสิบสี่สิบห้าสิบร้อยสองร้อย
ข่อยซอยสามสิบบาทข่อยซอยร้อยแต่มันเป็นความสุขผู้ให้บัดนี้
มันแปลกอยู่ตรงที่ว่าเวลาเวลานี่ลูกสาวผมขอเนาะขอนำขอว่าอยากบ่มีเงินใช้นี่ขอ
เออ
ถูกเลขได้โอนให้พ่อใหญ่กรรชัยไป
จังซั่นแล้ว
ไป
ได้ล้านปากแล้ว
นั่นเนี่ยได้ได้เอาปากเด้
<laughs>
เดี๋ยวก็ได้ไปสมทบนำเขาเจ้า
เออบ่หลายมันว่าก็ซ้ำซ้ำกำลังเขามี
พ่อใหญ่กรรชัยเลาไลฟ์สดไป แกแกถูกตอนนั้นหลายบาทเติบอยู่ดอก
เออ
แกก็ให้พ่อใหญ่กรรชัยไปพันหนึ่งคือคนที่เป็นตัวเชื่อม เอฟ ซี ที่ดีที่สุดคือพ่อใหญ่กรรชัย
แม่น
สร้างเกิดมาเกิดมาสำหรับ
โอ้ยบ่ได้ดอกพ่อเอ้ยบ่บ่ได้ฝันบ่
<laughs> บ่ทันได้นอนอยู่นี่
บ่ทันได้นอนอยู่
เกิดมาสำหรับ
ลอตเตอรี่ล่ะมากันถ้าโดนกับขายลอตเตอรี่ให้
มึงเจ้าเจ้าซื้อขายลอตเตอรี่เจ้าก็ฝันมานำทางได้แหมหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่ดัง
เออ ได้แน่แม่ว่า
อีอีพ่อผู้ขายนี่ถูก
บ่ได้ตั๋วติ
เคยถูกแล้ววันใหญ่ไปพ่อ
ถูกรางวัลที่สองใบหนึ่ง อ๋อ เขาซื้อบ่หมด เมื่อวานอุ๋งอิ๋งก็เมื่อวานบอกว่าก็ได้ถือรางวัลที่ห้าเท่าอุ๋งอิ๋งก็ได้ ได้ถามว่า ผู้ใดซื้อล่ะอีแม่ซื้อแต่ว่า ตรวจเบิ่งอั่น
ผมน่ะบ่มีดวงทางนี้
ลาว่าสิไปห่อเพิ่นว่า สิไปห่ออัน
ใส่บุญกฐิน
เดี๋ยวนี้ไปห่อบุญกฐินไปห่อเงิน
ครับ
บัดตรวจไปตรวจมาบัดพ่อสองใบ โอ้ได้สี่หมื่นต้นน่ะซั่นดอก
เมื่อวานเพิ่นโทรหาพ่อเพิ่นเด้อพยากาศใจเสียหมื่นหนึ่ง
เจ้
<laughs> ใส่ลาบ่ล่ะว่าซั่น
เออ
โอ้
ออกบุญจักบาทด้วยติ
เออ
เออได้เสียเงินเด้อ
หมื่นหนึ่งว่าซั่นพยากาศใจว่า
คือไปอยู่หนองคายบางหนึ่งกัน ไปอยู่บึงกาฬบางหนึ่งกันเอามาฝากเพิ่นก็มาฝากมาฝาก
แต่ว่าผมก็ผมก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
เงิน มันเงินพันมันบ่น้อยดิคนเฮาเนาะจังได๋จัง
ครับ เมื่อเมื่อวานนี่ก็โสกัน คือ ซุมนี้ คันบ่โสเรื่องการเมืองคือโสโสเรื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โซเลี้ยงอุ้งอิง
เรียกวันเถาะ คือโสหยังติโสความแปลกพิสดารของของนางนี่ ก็โสกันว่า ก็เว้าให้ฟังนะผู้เฒ่านี่ปกป้องแกแล้วล่ะ
เออ
เอฟ ซี อั่นพวกกัน เอฟ ซี เจ็ดร้อยนี่
เออเออ
<laughs> ปกป้องแล้วอันเนาะวันนี้ก็เหลือสิมาเหลืออยู่ ไอ้ ซุม ซุม พ่อบ้านพ่อเรือนเนาะ
เออ
ก็ก็แต่ว่า
ซุมซุมนี่ซุมเสียเครื่องว่าเสียเครื่องสิ
เสียเครื่องบ่เสียเครื่องแต่ว่าก็ ก็เป็นประเภท เขาเจ้าสอจนว่า เวลาเขาได้ ได้เงินไปเขาไป คือมันมันเห็นเป็นโตเงินไงพ่อยุทธเห็นบ่
เป็นล้านไปแล้ว
แม่นเห็นเป็นโตเงิน
อืม
บัดนี้คนเฮานี่ เงินเจ้าของเอาให้ไปนี่
อืม
ก็ก็เปรียบเทียบว่า ให้ไปแล้วเห็นเห็นเป็นรูปธรรมเขาเจ้าก็เลย
ครับ